สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวกับเจ้าตัวลำโพงนะผมที่พีซื้อมากับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท กับตัว เจ บี แอล Charge Essential นะครับ ซึ่งพีบอกเลยว่าตัวลำโพงตัวนี้คือสเปค คือมันจัดเต็มจริงครับ โปรโมชั่นผมวันที่ สิบสองในสิบสอง วันนี้นะผมอาจจะโปรโมชั่นราคาไม่ถึง สองพัน พีซื้อมาลงโปรโมชั่นผมรวมโค้ดต่างๆ ซื้อมาในเรทราคา หนึ่งพันแปดร้อย ถือว่าตัวนี้คุ้มค่ามากครับผมใน Shopee Lazada พีว่ามันลดไม่ได้แตกต่างกับผมบอกเลยว่าแนะนำว่าให้สั่งผ่าน Official ของแท้ครับ ตัวนี้พี่สั่งมาเป็นของมหาจักรนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ในการใช้งานถือว่าเป็นลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากกับตัว เจ บี แอล ตัวนี้ครับเดี๋ยวพี่จะขอแกะกล่องนะครับผมว่าลำโพงตัวนี้มันเป็นไงบ้างนะผมในการใช้งานนะครับ บอกเลยว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับ แกะเลยนะครับ นี่ อันนี้พีสั่งมาผมบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ใช้งานได้ดีครับ และตัว เจ บี แอล ผมคุณภาพเสียงคือมันโอเคแล้วแหละสำหรับผมในการใช้งานตัวนี้ครับห่อมาให้เราแบบนี้ครับ นี่ อันนี้พีสั่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะผมจาก Lazada นะ พีซื้อมา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อีกครั้งว่าราคาที่พีซื้อมากับตัวนี้คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่คุณภาพเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆครับในการใช้งานตัวนี้ เป็นลำโพงที่พีอยากแนะนำจริงว่าถ้าใครหาลำโพงในราคาเรทไม่เกิน สองพัน ครับ ตัว เจ บี แอล ผมตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นลำโพงที่สุดยอดมากครับเสียงเสียงเบสเสียงกลางครับ มันพอดีพองามนี่ไหมครับ ช่วงนี้ครับผมโปรโมชั่นมันอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นลำโพงที่แนะนำว่าซื้อ Official อันนี้พีไม่ได้มีสัญญาเสียกับบริษัทนะครับ อันนี้พีมารีวิวรู้ว่าเฮ้ยอยากแนะนำของดีๆ จากใจจริงๆของพีเลยว่าเฮ้ยคุณภาพมันดีมากกับตัว เจ บี แอล Charge Essential ตัวนี้บอกเลยว่ามันเป็นลำโพงที่สุดยอดจริงในการใช้งานครับ พี่ขอการแกะกล่องกับตัวลำโพงตัวนี้นะครับว่าลำโพงมันเป็นไงบ้างผมในการใช้งานนะครับ นี่บอกเลยว่าเป็นลำโพงบลูทูธในการพกพาในการใช้งานกันน้ำเป็น ไอ พี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สุดยอดมากครับ แล้วก็เราผมมีประกันนะผมจากมหาจักรคือจากเดิม สิบสอง เพิ่มอีก สาม เป็น สิบห้า จิก สามารถอัปเดตประกันได้ที่ไลน์ผมสแกนเอาแล้วมันจะมีไลน์ให้เรากรอกข้อมูลบอกเลยว่าแนะนำประกันครับ คือพี่อะเคยเคลมกับ เจ บี แอล หรือว่าจากมหาจักรครับ เขาไม่ซ่อมนะครับผม เขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ไม่ให้เราถือว่าสุดยอดมาก ประกันนี่ประกันเทพมากครับผมมหาจักรอันนี้ไม่ได้อวยนะ ซื้อมาใช้งานเองครับ ดังนั้นพีไม่ได้อวย เสียงผมจะเป็นเสียงสไตล์ของ เจ บี แอล ครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถใช้งานได้สูงสุดคือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ชั่วโมงครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเป็น power bank ในตัวด้วยนะครับผมว่ามันสุดยอดมาก เป็น power bank ในตัวด้วย นี่อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับเห็นไหมครับว่าสเปคผมกันน้ำคือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นี่ครับเป็น power bank ในตัวด้วยนะ แล้วก็สามารถใช้งานสูงสุดคือ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยครับ ตัวนี้คือแบบอึดจริง นี่ คือมันสวยนะ เอาตรงว่าเสือเพียก็เพียงพอมากครับผมในการใช้งานนี่ครับลอกออกเลยเลยครับปึ๊บ เป็นเครื่องศูนย์ Thai นะแนะนำว่าให้ซื้อเป็นเครื่องศูนย์ Thai นะครับ คุณภาพมันโอเคมากครับ นี่เรียบร้อยครับผม ดึงออกมาได้เลยครับผม คือแค่กล่องก็กินขาดครับ กับสเปคที่ให้มาบอกเลยว่ามันหายห่วงมากครับผม สามารถสตรีมมิ่งเพลงแบบไร้สายผ่านมือถือได้สูงสุดคือ สอง เครื่อง สุดยอดไหมล่ะ แล้วก็สามารถลงน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร คือไม่เกิน สามสิบ นาทีครับ บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ขนาดตัวนี้ในการใช้งานสุดยอดมากครับ เป็นลำโพงที่พีชอบจริงอ่ะ นี่ให้ดูปึ๊บ นี่ครับ ให้ดูเลย พีสั่งซื้อมาราคา พันแปดร้อย นะครับ นี่ครับ ดีไซน์ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ในปี สองสาม หรือว่าเปิดเพลงในปีใหม่ผมที่ สองสิบสอง ครับ พี่ลงคลิปวันนี้บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่อยากแชร์จริงว่าคุณสมบัติในการใช้งานคือมันเหลือล้นจริงครับ นี่ครับ ชาร์จครับผม แล้วก็บริเวณด้านล่างครับผม ก็จะมีตัวออกแบบดีไซน์บอกเลยว่ามันสวยงามมากเวลาวางครับ คือเป็นดีไซน์ที่กินขาดจริงๆ นี่อันนี้กล่องก็จะมีอุปกรณ์ให้เราครบครับ นี่ครับ มีสายชาร์จที่เป็นสาย To Type A to Micro ยู เอส บี ครับผม ก็เป็นสายชาร์จแบบธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไรมากมาย สามารถนำสายชาร์จสมาร์ทโฟนของเราครับผม ชาร์จได้นะ นี่ กล่องก็มีอะไรมากครับ ก็เป็นสไตล์ของ เจ บี แอล เนาะ ในการใช้งานตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่คุณภาพบอกเลยว่าวัสดุคือจับแล้ว feeling คือมันดีจริงครับ นี่ ดีจริง ไม่อวยครับ ไม่อวย พูดตรงๆเลยว่ามันดี แล้วในการใช้งานคือมันเหลือๆมากครับ ชอบอะ โอ้ มันโอเคเลยอะ แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานคือ ยี่สิบ ชั่วโมงนี้เพียงพอมากครับสำหรับตัวนี้ เป็นลำโพงที่สไตล์ในการฟังเพลงอะ บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลาง คือคุณภาพของมันดีจริงครับ อันนี้ให้ดูนะครับผม ด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นโลโก้ของ เจ บี แอล ผม ตรงนี้จะเป็นการขับเสียงเบสออกมาครับ ตรงนี้บอกเลยว่ามันขยับ แล้วเสียงเบสก็มันพอดีพองามมากครับในการใช้งานตัวนี้ครับ โอ้ ชอบอะ เป็นลำโพงที่พี่อยากแนะนำเลยว่าเป็นลำโพงที่มันพอดีพองามมากครับ เสียงมันก็ไม่ได้กังวานมาก แต่เสียงเบสเสียงกลาง มันเป็นลำโพงที่เกินคำว่าคุ้มจริงครับ ชอบ นี่เพิ่มให้ดู นี่ ด้านนี้ครับ เป็นลำโพงขนาด สิบ วัตต์ที่มันพอดีพองามมากครับในการใช้งานตัวนี้เรือๆครับบอกเลยว่าเรือๆมาก กำลังขับครับผมสองคูณสิบ วัตต์ครับกำลังพอดีพองามครับ นี่ เดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อในการใช้งานนะครับมาดูปุ่มผมปุ่มก็จะเป็นเบสิกนะครับปุ่มเปิดนี่ครับแล้วก็เปิดได้ปึ๊บ นี่ครับนี่ครับก็จะขึ้นแบบสไตล์ของ เจ บี แอล เนาะอันนี้ค้นหาสัญญาณบลูทูธนะครับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มเชื่อมบลูทูธแล้วก็ปุ่ม stop และ play นะครับถือว่าดีไซน์ก็ เจ บี แอล ครับสวยงามมากครับดีไซน์แค่ดีไซน์ก็กินขาดแล้วผมกับตัว เจ บี แอล ตัวนี้ครับ บอกเลยว่าตัว เจ บี แอล ตัวนี้อ่ะสำหรับพี่อ่ะมันเพียงพอมากครับในการใช้งานครับ คือเอาไปออกนอกสถานที่เอาไปใช้งานต่างๆครับมันมีอุปกรณ์ให้เราไม่ต้องอะไรมากมายเลยอ่ะใช้งาน ยี่สิบ ชั่วโมงยาวๆเลย นี่ ชอบ เดี๋ยวครับพี่จะขอเชื่อมต่อผมในการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ ง่ายครับผมนี่ครับเราก็ทำการค้นหาบลูทูธครับผมไปยังสมาร์ทโฟนของเรานี่ครับมันก็จะขึ้นให้เราเลยครับถ้าเราค้นหาเสร็จแล้วครับเราสักครู่นะครับเดี๋ยวครับบลูทูธมันก็จะขึ้นนะครับผม นี่สักครู่เดี๋ยวมันก็จะป๊อปขึ้นมาครับบลูทูธของตัว เจ บี แอล ครับผม นี่ครับ เออเราเปิดบลูทูธใหม่ อันนี้เร็วๆครับผม เป็นคลิปเร็วให้ดูเลยว่ามันก็เชื่อมต่อ ครับ ครับถ้ามันไม่ติดแล้วก็เชื่อมกดบลูทูธใหม่ก็ได้ครับผมให้มันค้นหาบลูทูธของเรา กดค้างที่ตัวบลูทูธแบบนี้ครับมันก็ทำการ connect ครับผมนี่แบบนี้ ทำการค้นหาบลูทูธของเรา กับตัว เจ บี แอล ครับผม เดี๋ยวพี่ขอทำการ cancel ก่อนเหมือนมันจะขึ้นแล้วนะเมื่อกี้น่ะ นี่ครับขึ้นแล้วครับผม เจ บี แอล Charge Button ครับนี่ก็ connect เลย เรียบร้อยครับจับคู่ง่ายๆครับเรียบร้อยแล้วในการเชื่อมต่อ เรียบร้อยเพียงเท่านี้เราก็สามารถเชื่อมต่อได้ครับดังนั้นพี่จะขอทดสอบในการฟังเพลงว่าฟังเพลงมันเป็นไงบ้างนะครับขอฟังเพลงใน Spotify เลยนะครับ นี่ พี่ขอเปิดเพลงใน Spotify เลยนะครับว่ามันเป็นไงบ้างในการฟังเพลงใน Spotify นี่ครับ ดูครับ
Even when you feel low, you can still go.
ดู เสียง
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite Pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They
ถ้าเป็นลำโพงราคาเหลือ สองพัน พี่ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยบอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางเสียงทุ่มมันคือสุดยอดมากในการใช้งานเสียงคือโคตรสุดอะเสียง เจ บี แอล ขับเสียงออกมาได้อย่างดีมาก อันนี้พี่ขอชมว่าเสียงคือขับดีมากครับ ดูครับ
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't
คือเสียงคือมันโหดจริงครับ เสียงเบสเสียงกลางคือสุดยอดมาก
สนใจได้แต่
โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
สังเกตครับผมเวลาเราฟังเพลงครับเสียงมันจะไม่ delay นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่ขอเปิดเพลงให้ดูเลยว่า ถ้าเปิดเพลงเสียง delay ไหมบอกเลยว่าลำโพงตัวนี้เล่นเกมแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยเล่นเกมด้วยคือมันไม่ delay ครับ
ไอ้นี้จากบ้านนามาน้องหวังประคองความมาให้สดใสยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายอยากจนคนบ่มี
นี่ให้ดู
อายจะหาเงินทองมาขอแต่งกะดองแพงอาย
บอกตรงว่าผีผมเคยใช้ลำโพงตัวนี้แล้วแหละ เป็นลำโพงที่คุณภาพเกินคำว่าคุ้มครับ พี่ได้มาราคา พันแปดร้อย นี่โคตรคุ้มในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอทดสอบว่าถ้าพี่ผมเดินออกมาจากตัวลำโพงในระยะ สาม เมตร มันจะเป็นไงบ้างครับผม เดี๋ยวพี่ขอเปิดเพลงเลยนะครับ นี่ สาม เมตรนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
ตอนนี้พี่ก็ขยับด้านหลังมา สาม เมตรนะครับผม ประมาณสี่ถึง ประมาณสัก สามถึงห้า เมตรแล้วกันครับ เพราะว่าระยะกะมันก็อยู่ไกลอยู่ครับ เดี๋ยวขอฟังเพลงเลยนะครับ
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna Be a good day, wake up. Today's gonna be a good day, wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations.
โอ้ยเรื่องเสียงนี่บอกเลยว่าราคาเรท สองพัน ให้ สิบ เต็ม สิบ เลย คุณภาพตัวนี้บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่มันสุดยอดมากในการใช้งานครับ คุณภาพต่างๆครับ ขับเสียง เสียงเบส เสียงกลาง เสียงทุ้ม เสียงแหลม คือเป็นตัวจบตัวครบแน่นอนกับลำโพงตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ดูครับว่าเพื่อนๆหลายคนถามเยอะว่าสั่งซื้อไหนครับ เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ดูครับผม แนะนำว่าให้มีสติกเกอร์ผมของนี่ครับมหาจักรเออผู้นำเข้านะ อันนี้พี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับมหาจักรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ